ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กระผมนายแพทย์สุรวิทย์คนสมบูรณ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชัยภูมิพรรคเพื่อไทย กระผมขออภิปราย รับทราบรายงานความคืบหน้า ในการดำเนินงานตามแผนการปฏิรูปประเทศ ซึ่งครั้งนี้เป็นการรายงานช่วงระหว่างเดือนมกราคม ถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสาม ตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบ ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ท่านประธานที่เคารพครับผมได้อภิปราย เกือบทุกครั้งที่นำเข้ามารายงาน ก็เห็นได้ว่า ส่วนใหญ่ไม่คืบหน้านะครับก็เป็นการ แต่ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับการนำเสนอรายงานก็จะฝากเป็นข้อเสนอแนะ ตามแผนการบริหารราชการแผ่นดินในด้านต่างๆด้านแรกคือด้านบริหารราชการแผ่นดิน ก็ผมก็ฝากถึงการ จัดทำงบประมาณต่างๆของแผ่นดิน ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีพี่น้องประชาชน เขามองแล้วว่าน่าจะมีการปรับปรุง เช่น งบประมาณภัยแล้ง มักจะไปออกตอนน้ำท่วม งบประมาณขุดลอก ห้วยหนองคลองบึงที่ออกมา ไปออกมาตอนที่น้ำท่วมน้ำเต็มห้วยหนองคลองบึง ถ้าไปสูบน้ำออก แล้วก็ขุดลอกทั้งปีครับจะเดือดร้อนเพราะฉะนั้นเรื่องดังกล่าวนี้ เป็นเรื่องที่ผู้เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็น สำนักงบประมาณก็ดี สำนักทรัพยากรน้ำแห่งชาติก็ดี น่าจะได้นำไปพิจารณาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง งบภัยแล้งปีนี้ ยังไม่ออกนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เริ่มมีข่าวคราวฝนตก ก็คงจะออกมาช่วงนี้แหละครับ อีกเรื่องหนึ่ง ผมได้มีโอกาสไปพบกับผู้บริหารท้องถิ่น สัปดาห์ที่แล้ว ก็ไปเยี่ยมเทศบาลเมืองชัยภูมิ ไปเยี่ยมองค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆในอำเภอคอนสวรรค์อำเภอแก้งคร้ออำเภอบ้านแท่น พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า งบประมาณอุดหนุนพิเศษ ที่จัดให้กับท้องถิ่น เมื่อดำเนินการแล้ว มีเงินเหลือจ่าย หมายความว่ามีการจัดซื้อจัดจ้างเสร็จมีเงินเหลือจ่ายปกติแล้ว ก็จะให้ องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นทั้งหลายได้ดำเนินการจัดแผนใช้จ่ายงบประมาณดังกล่าวแต่ปีนี้เห็นบอกว่า ยังไม่มี โอกาสไม่มีวี่แววว่าจะได้เงินเหลือจ่ายคืนไปดำเนินการก็เรียกร้องมาแม้แต่งบอุดหนุนทั่วไป ซึ่งจัดให้กับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆปกติแล้วเขาจะทำแผนครับรายจ่ายรายรับ จะสมดุลกัน แต่ปีนี้ปรากฏว่าพอถึงเวลาเงิน งบอุดหนุนทั่วไปที่จะลงไปสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นลงไปไม่เต็มครับ ปกติจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะลงไปสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นแบบนี้เกือบทุกอบตทุกท้องถิ่น ก็ฝากว่าเรื่องดังกล่าวนี้เป็นเรื่องของการบริหารอาจจะเป็นเรื่องรายละเอียดแต่ก็มีผลเพราะว่าการดำเนินการดังกล่าว ยังมีผลทั่วประเทศได้รับงบประมาณไม่เต็ม นะครับต่อไปด้านเศรษฐกิจ ผมได้รับร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนว่า ครับในการเข้าทางด่วน ในเขตกทมปริมณฑล ปกติแล้วพอรถวิ่งเข้าไปจ่ายเงิน ป้ายที่ขึ้น มันก็จะเปลี่ยนนะครับว่าจ่ายแล้วอะไรแล้วทำนองนี้ แต่ปรากฏว่าหลายครั้งเขาบอกว่าเขาสังเกตตั้งแต่เริ่มเข้าไปแล้วรถคันหน้าขึ้น พอรถคันใหม่ไปมันต้องเปลี่ยนป้ายต้องเปลี่ยนหรือมีสัญญาณเกิดขึ้นแต่ปรากฏว่าจ่ายเงินเสร็จจนรถวิ่งออก มันก็ไม่เปลี่ยน มันอาจจะ มี ผลอาจจะมี ผมไม่อยากจะว่าทุจริตคอร์รัปชันอะไรครับอยากจะให้แก้ไขตรงนี้อย่างน้อยรถวิ่งเข้าไปคันหนึ่งมีเสียงดังขึ้นมาให้รู้ว่ารถเราเข้าแล้ว คันต่อไปก็เสียงดังขึ้นอีกนะครับถ้าเผื่อว่ารถคันหนึ่งเข้าไป แล้วอีกไม่เปลี่ยนอีกคันหนึ่งเข้าไปไม่เปลี่ยนเราก็เกิดความไม่สบายใจสงสัยขึ้นมาก็ฝากอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ว่ามีผลครับเรื่องดังกล่าวนี้ครับต่อไปก็ด้านเศรษฐกิจเหมือนกัน เรื่องการท่องเที่ยว ปีนี้โอกาสที่ชาวต่างประเทศจะมาท่องเที่ยวในประเทศไทยนั้น ก็คงจะไม่เป็นไปตามที่คาดหมาย เพราะว่าปัญหามาก เราเองก็ยังกังวลว่าถ้าคนต่างประเทศเข้ามามาก อาจจะมีโรค เข้ามา ครับอาจจะมีโรคโควิดก็ตามโรคอื่นก็ตามเข้ามาในช่วงนี้เพราะฉะนั้นควรเน้นเรื่องของการ คนไทยเที่ยวในเมืองไทย ครับมีหลายแห่ง คือการที่จะต้องไปปรับปรุงแหล่งท่องเที่ยวจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมให้ยกตัวอย่างครับเช่นที่อำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิ เขามีพื้นที่อยู่หลังที่ว่าการอำเภอเป็นลักษณะเหมือนกับ เป็นแหล่งโบราณที่ตัด รูปต่างๆรูปแบบต่างๆ ครับที่ไปติดตั้งเป็นปรางกูบ้างเป็นอะไรบ้างแต่ว่าตรงที่ตัดหินตัดดินมันอยู่ตรงนั้นเขาอยากจะให้ไปขุดสำรวจตกแต่งปรับปรุงให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับก็จะได้ช่วยให้คนไทยเที่ยวไทยได้ได้มากขึ้นอีกเรื่องหนึ่งครับคือเรื่องกระบวนการยุติธรรม ผมเคยอภิปรายนะครับเรื่องด่านตำรวจ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีละครับในเรื่องของการที่จะป้องกันยาเสพติดหรือป้องกันลดปัญหาการกระทำผิดกฎหมายต่างๆแต่ว่า มันก็มีปัญหาหลายๆอย่างที่ไม่ชอบมาพากลเพราะฉะนั้นอยากจะให้ติดตั้งเป็นทีวีวงจรปิด จัดตั้งด่านที่ไหนมีทีวีวงจรปิด มีภาคเอกชนภาคสื่อมวลชนเข้าไปร่วมนะครับจะจะทำให้ดีขึ้นอีกเรื่องหนึ่งครับด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในหนังสือเขียนว่าจะเพิ่มพื้นที่สีเขียว พื้นที่สีเขียวอาจจะไม่ใช่มากขึ้นเท่านั้นเองครับแต่ว่าเขียวมากขึ้นก็น่าจะดีผมก็ฝากว่าพื้นที่สีเขียวตามเชิงเขา มักจะเป็นพื้นที่สปก.พื้นที่เขตป่าไม้พื้นที่อุทยานนะครับพอจะขุดเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่เป็นอ่างเก็บน้ำจะเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับพื้นที่ป่าพื้นที่อุทยานพื้นที่ของเกษตรกรแต่ปัญหาติดปัญหาว่าพอจะทำโครงการ ป่าไม้ไม่ยอมอุทยานไม่ยอมนะครับกว่าจะเจรจากันได้หลายปีครับก็ฝากว่าควรจะมีคณะกรรมการในระดับจังหวัดโดยผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานว่าควรจะดำเนินการขุดลอกหรือว่ายินยอมอนุมัติให้ใช้พื้นที่ใดๆก็ตามนะครับในการที่จะสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับ พื้นที่ในแต่ละพื้นที่ดังกล่าวนั้นกราบขอบคุณครับ